เขาเรียกว่าปริวัติเนี่ยเราก็ทำเอกสารสำคัญอย่างเช่นที่เราปริวัติอย่างที่เมืองน่านทำครูทำเองเนี่ยก็คืออาณาจักรหลักคำกฎหมายเมืองน่านที่เขียนก็สมัยพระเจ้าอนันตวรฤทธิเดชท่านขึ้นครองเมืองน่านปีนี้ท่านร่างกฎหมายเลยเจ้าอนันต์เนี่ยทำให้เมืองน่านเป็น smart city ภาพจิตรกรรมวัดภูมินทร์ก็วาดในยุคของท่านเอง ผู้นำเสนอเรื่องนี้อยู่7 ปีนะจึงได้รับประกาศคือพูดง่ายว่าขึ้น tentative list ของประเทศให้เป็นมรดกความทรงจำโลก ส่วนประเทศไทยไปละอาณาจักรหลักคำตอนนี้ก็ทำเป็นภาษาอังกฤษอยู่โดย Professor Fokker จากเยอรมันมหาลัยฮัมบวร์กท่านช่วยกรุณาทำให้ อันนี้จุลศักราช1224จศ1224พศ24 2405 ไปลานผูกนี้อายุ161 ปี หน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะบอกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อย่างเช่นปีที่ฝรั่ง มาตั้งกองซุนก็ปีนี้แหละตอนนั้นมากับพวกมิชชันนารีอะไรพวกนี้เข้ามาพวกกงสุลอังกฤษฝรั่งเศสก็พยายามเข้ามาในช่วงรักปลายรัชกาลที่4ที่5นี่เข้ามา เพราะว่าน่าน ค้าเกลืออยู่เกลือยังสำคัญกับหัวเมืองฝ่ายเหนือที่การคมนาคมยังไม่สะดวกเจ้าชีวิตองค์สุดท้ายของน่านเนี่ย เจ้ามหาพรหมสุรธาดาซื้อเครื่องบินให้กองทัพบกนะ เพราะท่านค้าช้าง ส่งให้อังกฤษ กับพม่าเนี่ยผ่านเชียงใหม่ปีละ100 กว่าเชือกคิดดู
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ